สวัสดีครับสบายดีครับพี่รักแฟนรายการที่กำวังสุขสุขคนครับพี่น้องวันนี้ผู้ขานุ่มนอน้ำมนต์คนบนรพยครคับนุ่มมนต์พายคนกูคนโซผู้หายแ่นั่นละอืมมาพบมาบอกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง <c oughs> แสนทุกแสนยากลำบากเกินทนโอ้เงินน้องเงิน ไม่อรู้ให้น้าไปไหนต้องทนลำบากกระกำทำงานเลยไปแต่ทำไมเงินตราหายน้าไม่มี <c oughs> โอ้ยมีจะหามีจะหาแต่ว่าง้เห็เห็น <c oughs> แจกว่าไปดอยู่ใช่งินก็ได้เอาเอาผมขอบคุณครับขอบคุณสุกุซุกุนกระทิ่งกิจที่ตาละับังรายการผู้ประจำครับม่วที่เป็นพี่น้องจากเล่าเนี่ยจากฝรั่งเศสเนี่ยจากอ่ายูเอเอเนี่ยจากเบนเยียมจากกันออสเตรเลียหรือเบรัเซนก็จากอันรัสเซียจากกันทั้งนี้ครับอันอ่ารัสเซียแล้วก็จีนแล้วก็เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็เวียดนามแล้วก็ มาหาใครแม่จ้ะเอ้ากับผมขอบขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสุกุลทุกคนที่ให้เกียรติตามรับฟังรายการเป็นประจำครับกะว่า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 เสียงอ่าจะเป็นเพลงอยู่ครับแต่ว่าอ่ามัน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 มาผิดกับอ่าลิกาซิติครับพี่น้องมันมาผิดกับลิขสิทธิ์ก็เลยบวกกาฮิตครับพี่น้องย่านย่านเพื่อนแบนว่ะ ย่านเปิดแบนด์เอาขอบคุณในหลายครับผมขอบคุณขอบคุณสุกุสุกุนกระตียให้เกติตาแลราะรายการเปิประจําครับพี่น้องขอบคุณสุกุสุกุนเด้อนะครับผมครับกะอ้าวกะมีเนวดีๆมาฝากครับพี่น้องมีมีมีของดีมาฝากครับพี่น้องอ่าเพราะว่าที่เป็นอ่าค้าคมแนคําขอคิดสะกิดใจแนมามาฝากปีฝากน้อง เพื่อทีซีให้มันอ่าอ่าดูดูดียังไงครับพี่น้องดูดียังไงครับผมเอาเออการรู้สึกว่ามันเมื่อยขึยังไงนี่แหละอ่ะการขอบคุณอะไรครับขอบคุณอะไรขอบคุณสุขุสุขุนครับที่ให้เกียรติตามรับฟังรายการเป็นประจำครับการคิดว่าการคือสีบ่มีปัญหาดอกในการอ่าคล้องยุบอาหานกระับพี่น้องอ้าการเยสเซอลืมกระับพี่น้อง คาเฟอีนบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์คาราพินองบริจาคต้นอันฟ้าฝากครับเป็นคาเฟอีนชนิดหนาครับเข้มข้นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ่าซอยครับล้างสารพิษในร่างกายลดน้ำตาลในเลือดครับพี่น้องซอยครับไขมันส่วนที่มันเสียออกไปแล้วก็เพิ่มควบคุมกันครับพี่นอ้องบัตบดโรคเสื่อมแล้วก็ซอยอ่าปริมาณ เพิ่มปริมาณออกซิเจนให้เส้นเลือดครับพี่น้องทําให้ร่างกายสดชื่นครับกะเอาก็โอเคครับพี่น้องเอาจังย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 ังลฟิลล์ครับพี่น้องนี่จังคคลโลฟิลล์โลโคลฟิลลชนิดน้ำชนิดน้ำอ่าชนิดลอยโปรเซ็นครับินอลลอยโปรเซ็นที่เป็นเหย็ดกลินมาตุบเป็นตัวไม้ครับเป็นตัวโตโตไม้ส่วนตัวนี้เป็นตัวเก่าครับพี่น้องเป็นโคลฟลล์ชนิดสีฟ้าครับ ทีฝาครับกับได้ป่ากินแก่อันเดียวกันขึ้นกันครับพี่น้องอ่ะกับขอบคุณหลายๆครับขอบทุกสูตรสูตรที่ให้กินประจำแล้วก็ร้อยกันเป็นประจำก็ไดแล้วก็ยังมีอันแองเจิ้ลครับพี่น้องแองเจิ้ลเป็นไอ้รถลอยเยือยืนบนใบหน้าสิวฝ้าปวดท้องประจําเดือนประจําเดือนมากเพราะว่าเป็นปกติการปัสสาวัยอายุมีเพลสพันธ์แล้วก็เจ็บอ่ามีลูกอยากแทงลูกไงขอด ท่องช่องคลอดหลวมไม่กระชับครับพี่น้องการล่องล่องล่องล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 ิตเบิ้งครับพี่น้องลองล่องเอาไปใส่เบิ้งแองเจิ ah ้ลครับแองเจิ้ลผิวสวยหน้าใสภายในกระชับดับดับกลิ่นล่ะแก้มฟูรูอกแก้มชมพูอกฟูรูฟิตครับพี่น้องว้าอกฟู่าฮ่า่าฮ่ เอาฝากฝากไปหาบีฮานองสกทุกคนก,นกระพี่นองเป็นอ่าผิวสวยหน้าใสภายในกระชับดับกลิ่นแก้มจุม่มผู้อกฟูรูฟีกระับกระเอาจะลองม,องมึงแองเจนครับแองเจนแองเจนครับผมครับผมแล้วก็เนียนคอ,อดาตาคอดาตาเป็น เป็นอันอันกาแฟาสำเร็จรูปผสมชนิดผงนี่ข้อดาตาครับแล้วบนี้เวลาเวล,าไ,ล,า,ไลาไอมาสัมผัสทนังสีไม่ได้เป็นตัวหนังสือฟูฟู่ครับพี่น้องเป็นตัวหนังสือฟูฟูฟ่เฮทัยอ่าหูหรือว,ว่าบ่แม่ของปลอมครับบ่มแม่ของปลอมครับอ้าวก็อโอเคครับโอเคขอบคุณหลายายครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมอ้าวแล้วก็ยังมีอัน ส,บ,บ,ส,บ,บ,สบ,บู่ส,สยายไหมครับสบู่สายไหมสบู่สมุนไพรสายไหมของบ,บ้านส pues, มุนไพรใช่พวกคลคาร์บ่น้องกะมีรถอ่ามีมีกินหอมครับพี่น้องกินหอมแล้วก็ขจัดชิ้วฝาเฮดห้อ่าหน้าใสครับอ้าผิวคัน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 ถ้ากินควบคู่กับแองเจิลแล้วก็กินแองเจิลเข้าไปแล้วก็เอาใส่สบู่ตัวนี้มันสีดับกินแล้วก็เฮดห้ทุกอย่าง ดูดีคราบีนองดูดีคราบีน้องแล้วก็เยสเซอลืมเด้อเยสเซอลืมครับพี่น้องขันยาสีฟันยาซีฟันชิ้นเดือนเบิดกัเบกเยสเซอลืมซื้อมานใส่ต่อซื้อมานใส่ต่อเอา,า,าการา,า,นนา,รา,รารคาปกีิบาทครับกาโทรศัพท์มาสอบถามเมือก่อนก็ได้ครับพี่น้องแล้วเราก็จะค่อยเสียงอ่าอธิบายให้ฟังว่าดับกินปากกินปากแล้วก็ฟันสวยครับเฮ็ดให้อ่า สุขภาพปากสุขภาพฟันดีดูดีครับพี่น้องอ่ะก็โอเคครับโอเคโอเคอเครับพี่น้องแล้วก็ยังมีตัวนี้ครับพี่น้องยังมียังมีตัวนี้ครับพี่น้องยังมีอันอันอันไอตัวแบงขายครับพี่น้องคอลาลยฟิลบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ละแบงแบงออกจากขวดนี่แหละครับพี่น้องแบงออกจากขวดนี่แหละแบงออกจากขวดนั่นแล้วก็ว่าเพื่อทีจีอ่าแบงขายเป็นขายเป็นยางเป็นยางไปครับพี่น้องเพราะใส่ใส่ก็ใส่อยู่ประมาณ อายยดยดหนึ่งหรือสองยดเนี่ยเราประมาณนี้แหละครับพี่ประมาณนี้ใส่เราแบบเฮ้มันเร์ยัดให้อ่ากินแล้วครับครับสารพิษครับอีกอยังออกจากร่างกายออกกอกทั้งเบิด์ตแต่นะเฮียห้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงครับพี่น้องครับแล้วก็อันอ่ามันเขื่อนครับพี่น้องมันเขื่อน <laughs> เอาแล้วก็มีนี่ครับพี่น้องใส่ใส่เพิ่มใส่เพิ่มซสเพิ่ม,อ,มอ,ออกซิเจนในสิ่นเลือดพี่สิ่ละครับพี่น้องแล้วก็มีอีกลายอยางทีทีตีเหตุในพี่น้องในหูดิซับน้ำเกล็ดอะไรพี่น้องก็คิดว่าก็คือสี่บ่มีปัญหาแล้วครับพี่นอ้อง,องอขอคิดสกิดใจครับขอคิดสกิดใจจงสู่ต่อไปเหมือนดวงตะวันแม่จ,จะต้องตกสักกี่กระง แต่ก็ยังลุกข okay. an ouais. ok uh ึ้นมาสู่ใหม่เสมอเป็นการดีด้วยคือการเป็นคนดีครับพี่น้องเออกะด้วยการด้วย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 คว่ำด้วยคว่ำเป็นคนดีครับพี่น้องกัเรียกว่าเออเบิ่งจังไต้เวีนนี่ว่าสั่งย่องสู่ต่อไปเหมือนดวงตะวันว่าศนพฤษภเหมือนดวงตะวันนี่มันก็ขึ้นมาแล้วก็โตไปขึ้นมาแล้วก็โตไปยุคพระเบญเกครับพี่น้องขึ้นมาแล้วก็โตไปกะ ว่มามันถีเป็นจ ok ักก the ี้คันแจักกี้เทียะนีแต่ละมือนะเนี่นแต่ละนแต่ละแต่ละเที่ยวนะนะมันกับลุกขึ้นมาสู่ให้เขากะเย็ดในเย็ดในหูว่าเออมันก็ใส่ได้ตัวนี่มันก็ใส่ครับผมครับพวกนะวางคนใจอย่าลืมนะครับอยากเป็นยูนูเบอร์าูก็ทำได้คอยคอยขอว่ ทรสาแล้วก็ชให้บนี้เนี่ยขอบคุณในรายบขอบคุณขอคุณสุดๆสุครับพี่รอขอบคุณครับขอบคุณครับ